สี่ร้อยขั้นครับ
โอ้ ท้อแท้แล้วครับท่านผู้ชม ปิดจ้ะ ทุกคนหายไปไหน
น่าดิไปไหนกันหมดวะ
พรุ่งนี้ก็ละลายนะคะเนี่ย
พรุ่งนี้อะไรซูมซูม และนี่ก็คือมุมไฮไลท์นะคะ ทุกคนที่แบบเขามากันก็คือ ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่ญี่ปุ่น และวันนี้ที่แรกที่เรามาตอนนี้ก็คือเรามาที่คาวากุจิโกะนะคะ ตอนนี้ก็อยู่ที่ชูเรโตเจดีแดงนะทุกคนแบบสถานที่ฮิต ก็ทริปนี้มาแบบ สิบห้า วันเลย แต่เดี๋ยวจะแบ่งคลิปเป็นหลายๆ part นะคะ ก็มากับ Family ด้วย เดี๋ยวเราจะเจอสมาชิกกัน นี่เราเดินขึ้นมาแล้วนะคะ
โอ้คงไม่ขึ้นแล้วนะคะ ไม่ไหวแล้วค่ะ
ขึ้นเลยค่ะ
ไม่ไหวแล้วค่ะ ไม่ไหวแล้วค่ะ
ชิวๆแค่นี้
ออกกำลัง
ชิว
ชิวๆ
กายมานี่ไม่ไม่ไม่เหลือแล้วนะคะ ที่ออกกำลังกายมานะคะไม่มีแล้วค่ะ
ออสสุกิ
อันนี้เพิ่งได้มากี่ขั้นนะพี่นนท์ไม่วันนี้คือเพิ่งขึ้นมากี่ขั้น
สิบหกองศาเองฮะ เพิ่งขึ้นมาสิบขั้นเองนะเนี่ย
แล้วจริงๆมันคือกี่ขั้น
สี่ร้อยขั้นครับ
โอ้ ท้อแท้แล้วครับท่านผู้ชม
ตายแน่
นี่คือแค่ส่วนหนึ่งที่เราเดินขึ้นมานะ แล้วเดี๋ยวมันจะมีต่ออีกจ้า ว่าไงมาถึงที่ที่อยากมาแล้ว
ยังไปไม่ถึง
ยังไม่ถึงเพิ่งขึ้นมาแค่
อ๋อ
สิบเปอร์เซ็นต์
แต่พรุ่งนี้พรุ่งนี้ลบหนึ่งเนี่ยเรียนเรียนนี้สามคนก่อนเรียนนี้สามคน
ไม่ลงหนึ่งตายเลย
ขึ้นได้หมด
วัดอะไรอ่ะ คนเที่ยวกันที่มีเจดีย์
วัดน้ำใส
ชื่อไม่ออกมันจะมีเจดีย์ขึ้นขึ้นไปแบบเนี้ยบันไดขึ้นเงี้ย
เดี๋ยวรอก่อน
ไม่ไหวไม่
อาการเป็น
นั่งก่อน
ขึ้นแล้ว
อาการแต่ละคนเป็นยังไงบ้างจ๊ะ เฮ้ย ไม่หอบดิ
แอบถ่ายแม่กัน
หายใจ หายใจทางปากอยู่ค่ะ ไม่ไหวแล้วค่ะเหนื่อยมาก
พ่อพ่อไหวไหมคะ
เยอะนะไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวแล้ว
พอ
ทำไมอ่ะ
ตอนนี้เรา
หืม
ขึ้นมาถึงหรือยัง
หืม
อันนี้คือถึงยัง
อย่างไม่ถึง
แล้วนี่คืออะไรอ่ะ
ฮะ
อันนี้คืออะไร
เจดีขั้นแรก
ขั้นแรกด้วย
ใช่ เป็นเหมือนว่า คอยต้อนรับเราอยู่
ไม่หอบ อย่าหอบดิ
ฮะ
อย่าหอบให้เขารู้ว่าเราเหนื่อย ทำไมเราเหลือสองคน ทุกคนหายไปไหน
น่าดิไปไหนกันหมดวะ
ทำไมทิ้งอ่ะ เดี๋ยวขอตามหาก่อน
멈 춘 시간 속 잠든 너를 찾아가 아무리 막아도 결국 너의 곁인 걸. และนี่ก็คือมุมไฮไลท์นะคะ ทุกคนที่แบบเขามากันก็คือ 너라는 집으로 지금 다 시
อืมเขามาถึงที่
back home back home
ตอนนี้เราก็เสร็จภารกิจถ่ายรูปกับเจดีแดงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปสถานที่ต่อไป ลุย ตอนนี้เราก็ขยับมาอยู่ที่ฮอนชูสตรีทนะคะทุกคนก็คือเป็นถนนที่แบบว่าเขาฮิตมาถ่ายรูปที่มันเป็นถนนแบบเส้นยาวๆแล้วมองเห็นฟูจิอะทุกคน แต่ตอนนี้ที่เรามาถึงแล้วเราเดินถ่ายรูปกันหลายรอบมากก็คือฟูจิอยู่ขี้อายอะมองไม่เห็นฟูจิเลยไม่รู้ว่า ถ่ายไปแล้วอะไปดึงรูปอะแล้วมันจะเห็นฟูจิหรือเปล่า ที่จอดรถที่นี่ก็คือจอดแล้วเขาจะมีอันนี้คั่นขึ้นมา แฮ แล้วเสร็จแล้วก็คืออันนี้เป็นการ ชำระเงินผ่านตู้ แล้วเดี๋ยวไอ้น้องแท่งๆเขียวเมื่อกี้นี้มันจะ
เฮ้ยลงแล้วป่ะ
ลงแล้วนี่นี่นี่
เฮ้ย เฮ้ยตื่นเต้น
เร็วเข้าเลยเดี๋ยวจะขึ้นอีกแล้ว
นี่ ลงแล้วจ้า เป็นซุปเปอร์มาร์เก็ตที่วิวดีมากเลย ว้า สวยเนาะ
ให้มันชนชนตับ
แฮ่
คือจะ
พ่อสวยไหมคะ
ฮะ
สวยไหมคะ
สวยสวย
<laughs> พี่นนท์สวยไหม
ฮะ สวยมาก
ไหนเราลองหันหลังให้ฟูจิ อุ๊บ
หันหลังให้ฟูจิด้วย
ย่า ซุปเปอร์นี้คือแบบ สวยอะแก ทัวร์ซุปเปอร์มาร์เก็ตก่อน เรามาถึงบ้านพักที่ฟูจิแล้วนะคะ ชื่อว่าคาวากุจิโกะเออร์เบิร์นรีสอร์ทวาย
ไปเข้าเลย
เราพาดูบ้านนะคะทุกคน อ่าโอเค เย็นวันนี้เรามีเชฟคุณพ่อ
แต่พ่ออยากกินต้มยำไหมล่ะพ่ออยากกินต้มยำ
ไม่ได้เฉยๆ
แต่มันก็
แหม ตะไคร้มะนาวพริกป่นมี
เออไม่ไม่ใช่ตาไคร้ไม่ใช่ตะไคร้
วัตถุดิบจ้า เราจะมาซื้อเค้กไป birthday แฟนเรากันนะคะ เพราะว่าเนื่องจากวันเนี้ยที่เรามาถึงญี่ปุ่นวันแรกแล้วมาที่ฟูจิคือเป็นวันเกิดของนาง ก็คือซื้อเค้กแบบนางก็รู้ <laughs> เหมือนมี
เหมือนจะมีเค้ก
ดีปะปะนี่เราก็ ไปดู อ้าวพี่น้องเขาโค้ดแล้วว่ะ
ฮะ
โค้ดอะอุ้ยเศร้าอะ
อ้าวทำไมอ่ะก็ไม่โค้ดดิ
เนี่ยโค้ด <laughs> ทุกคน ปิดจ้ะ
หกพอแล้วทำไม
ยังไงล่ะ มีแค่นี้หรอ เดี๋ยวให้ดูก่อน อันนี้คือบ้านของเรา และอันนี้ก็คือ คาเฟ่แต่เขาปิดแล้ว เราจะหาเค้กจากไหน คนเราเจอร้านแล้ว น่ารักด้วย ว้าว เปิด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 อยู่ใช่ไหม อุ้ยแกดีมากค่ะ ดีจริง โอ้ไอเค้กว่า
นะได้เค้กแล้ว
เอาไปซ่อนไหน <laughs> แต่ไม่มีเทียนนะ
แต่ไม่มีเทียน
Happy birthday to you
Happy birthday to you.
Happy birthday to you
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, Happy birthday to you.
Happy to you
เอ้ยขอบคุณครับ เป็นงานเดาถูกไหมว่าเค้กอยู่ข้างหน้า
ไม่ไม่ได้อยู่ข้างหน้า
ไม่มีไม่มีอยู่หน้า อยู่ในรถ บอกเลยแม่เขา birthday ลูกแม่ไปไหนเนี่ย
แต่ว่าแต่เมื่อไหร่อะเนี่ย
เออมามามา ขอบคุณครับวางเลยวางเลย อวยพร
อ่า
ครับขอบคุณครับ
เออขอให้นั้นมีความสุขเก็บเบี้ยร้อยล้านพันล้าน
ครับสุขภาพแข็งแรง เจริญในหน้าที่การงาน
Happy birthday ไม่ใช่ไม่ใช่ต้องร้องว่า Happy birthday to you โอเค
Happy birthday to you เฮ้ย
แล้วแบบไม่หนาวอะไรแล้ว
ห้องเขาทำดีมากเลย
Birthday
Birthday
อรุณสวัสดิ์เช้าวันที่สองแหมเนื้อดีมากทุกคน นี่คือเนื้อ เอ ห้า ที่ทอดสุกไปหน่อยแต่ว่า
เออ
ก็ยังนุ่มละลายปาก
เขาบอกเนื้อดีเรายังไม่ได้ชิมไม่ได้เราต้องชิม
แม่ชิมค่ะ ให้แม่ confirm
โรยเกลือแล้วนะ
นุ่มไหมคะ นี่นะทุกคน อืม
เค็มเหรอ เค็ม
ละลายอ่ะทุกคน
ไม่เห็นเค็มเลยไข่เจียวเค็มเหรอ
อื ม
ไม่คุณแม่ไม่กินเค็ม
อืมดูดีมากแล้วเอห้า
อ๋อ
อืม ตอนนี้เรามาอยู่ที่สวนโออิชิปาร์คเย
โอ้โหอาทิตย์หน้านู้นลบ
้
หนาวมากโอ้โหหนาวมาก
แปด
<laughs>
ปากแข็งอ่ะ
อร่อยกว่าปกติไหมคะแม่
อร่อยมากเนี่ย
เออ
พรุ่งนี้ก็ละลายนะคะเนี่ย
ตรงนี้อะไรซูมไปดูไม่ดูไอติม นี่ เออ โอ้คนเท่ว่ะพยายามหัน หนาวปะ เราเกิดที่นี่เหรอ
ที่นี่
ใช่กาโปติ
นี่คือเราเกิดที่นี่
ยังไม่ให้เข้าเมืองนะเนี่ยตม
คนนี้ก็เกิดที่นี่
แต่เขาไม่ให้เข้าเมืองนะคะคนนี้คนนี้
ใช่เกิดที่นี่
เกิดที่นี่
ผ่านตมไม่ไม่ไม่ผ่านตม
เกิดที่ภูเขาไฟฟูจิ
แต่ว่าหนาวมาก วันนี้หนาวกว่าเมื่อวานอีก ตอนนี้กี่องศาแล้วอ่ะพี่นนท์
อากาศดีมากไม่มีแดดเลยนะคะ
สอง
สองเหรอ
แต่มีพระอาทิตย์
ตอนแรกลบหนึ่ง
แต่ feel like ประมาณลบหนึ่ง
จริง
อืม
<laughs> เพราะว่าเขาเกิดที่นี่
เขาเลยชินกับที่นี่
<laughs>
โอ้ทุกคนเวิร์กนี้สวยมาก ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนฮะ ไม่ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหน เธอเราอยู่ที่ไหน อันนี้เขาเรียกว่าอะไร
หมู่บ้าน ไฟ สักอย่างอะ
แต่มันคือหมู่บ้าน traditional หรอ ก็คือเป็นหมู่
ใช่ Traditional Japanese Village
เหมือนเป็น หมู่บ้านเก่าที่ เคยมีคนอยู่จริงๆ และตอนนี้
ไม่อยู่แล้ว
ก็ ก็ยัง ก็ไม่มีแล้ว
ขึ้นไปข้างบนถ่ายรูปแล้ว
โอเค มันก็จะเป็นหมู่บ้าน
พ่อดูอยู่
เล็กๆ อยู่บนเขานิดนึงหนาวมากทุกคน
พ่อไป พ่อดู
นะคะ ก็จะมี บ้าน ทุกคนตอนนี้เรามาถึงลอสัน จุดเช็คอินยอดฮิตของฟูจิ เดี๋ยวอุ้ยไม่เห็นเลยอะ
ไม่เห็นเลยอ่ะ
มันเห็นแบบเลือนลางมากด้วยตาเปล่าแต่ในกล้องอะมันไม่เห็น
달콤한 햇살 또 내게 내려와 시원한 바람에 달라진
ไม่เห็นเลยแต่ทุกคนมันเห็นแบบแค่นั้นน่ะเห็นนิดเดียวอ่ะมันไม่เห็นแบบยอดปลายของภูเขา ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ร้านแบบที่แบบถ้าทัวร์มาก็คือเขาต้องพามาก็คือร้านเป็นแบบเนื้อย่างหินลาวาทุกคน นี่ เขามีชื่อร้านว่าแบบหนึ่งนะ <laughs> ชื่อร้านอะไร มันชื่อร้านอะไรอ่ะ
เอ่ออิซากายะ
เฮ้ย
คือที่อ่านมามันคือมากิกาเลีย
มากิกาลิไป
ถ่ายยัง
เราถ่ายวิดีโอ
เออถ่ายวิดีโอ
เดินมาเลย
อาริกาโต
อาริกาโต
อาริกา
อาริกาโต
เออมีแต่คนไทยทั้งนั้นเลย
ตามมาเลย นี่ก็จะเป็นโต๊ะแบบนี้นะคะ ว้าว
내 마음 전해나 볼까? 너무나도 설레 밤에 잠도 안 오는 걸. 오후 오후 baby 사춘기 소녀처럼 Love you love you baby 하트된 내 눈동자. 오후 오후 baby 솜사탕 구름처럼 Love you love you baby 후 다시 찾아간 카페에서 널 기다렸어. 라떼 한 잔 주세요. 넌 날 기억했어. 그 웃음에
ตอนนี้เรามี challenge อะไรคะ
เดาบิลอาหาร ทายถูกหรือทายใกล้เคียงได้หนึ่งหมื่นเยน
แม่คะ แม่เราหัวกันนะคะ เราหัวกัน แม่ของแม่ทายเท่าไหร่คะ
สามหมื่นห้าค่ะ
สามหมื่นห้าพี่นนท์พี่นนท์
สี่หมื่นแปด
คุณพ่อ
ว่าไทยเท่าไหร่สองหมื่นเท่าไหร่สองหมื่นเจ็ด
สองหมื่นเจ็ด
เจ็ดพันหรือเจ็ดร้อยเจ็ดพัน
เจ็ดพันของคุณพ่อสองหมื่นเจ็ดพันของเราหนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อยเยนซึ่งเราหัวกับคุณแม่
คำตอบคือ
มา
สองหมื่น เมื่อกี้ทำไมเนี่ย เจ็ดร้อยเยนครับพ่อ
พ่อได้เหรอ
นัดจะจำพ่อสองสามรอบแล้วสองหมื่นเจ็ดร้อยสองหมื่นเจ็ดพัน
ได้อ่ะ
ใครได้ใครใกล้สุด
ไม่รู้อ่ะเขา
เออดิ
แปดพันเก้าอ่ะ
หมื่นแปดพันเก้าถึงหมื่นเก้าก็ต่างกันแค่สองพันนี่
เราได้เราได้
ยินดีด้วยนะครับผู้ชนะ
และตอนนี้เราก็มาถึงที่โอชิโนะฮักไก
ใกล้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 
หมู่บ้านน้ำใสเธอ
ดูท่ายืนเขา
เรามาแล้วเนี่ย สี่ปีที่แล้ว
จำได้ว่า ทำไมวันนี้น้ำไม่ใสเลย
น้ำใสปะ
น้ำไม่ใส
เอ้ยก็ใสอยู่ใส่แว่นกันแดดอยู่หรือเปล่า
เห็นเขาไฟด้วย
ใส่หมวกอยู่
ใสมากเลยอ่ะโอ้ใสขนาดนี้เลยเหรอ
อุ้ยใสใสจริงนี่ไงหมู่บ้านน้ำใส ว่าเขาไม่ได้นะ ใสจริงทุกคนแล้วคนก็ <laughs> คนเป็นล้านมารวมกันอยู่ที่นี่ นี่แล้วก็จะเห็นฟูจิ เฮ้ย เห็นไหมเนี่ย เห็นไม่ชัดเท่าไหร่อ่ะ
บ่อเดี๋ยวบ่อนั้นใสมากเดี๋ยวไปบ่อนั้นกัน
ใสเห็นแบบ
อันนั้นบ่อนั้นนะใส
ต้นไม้อยู่ข้างในน้ำเลยอ่ะ
อันนี้ไม่ลึกมากเนี่ยใสคือจะเห็นเนี่ย
ใสจริง สมชื่อเลยหมู่บ้านน้ำใส อ่า ทุกคนเรามาสองวันหนึ่งคืนที่ฟูจิ ก็จบที่ฟูจิแล้วนะคะ เดี๋ยวเรากำลังจะเดินทางเข้าไปที่โตเกียวแล้วก็ฝากคลิปฟูจิไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปต่อกันอีกคลิปหนึ่งที่โตเกียวนะ แล้วเจอกันคลิปนี้ก็ ลาที่ฟูจิเท่านี้ค่ะ บ๊ายบาย